CGN Thai.
ให้เรามาร้องเพลงเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์กันเถอะ Go Go Bible Song Go Go.
ให้เราออกไปที่กำแพงเมืองเยริโคตามพระบัญชาของพระเจ้ากันเถอะ
องค์พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า จงออกเดินขบวนวนรอบเมืองเยรีโค7 วัน ในระหว่าง6 วันแรกนั้น ทุกๆคนเดินวนรอบเมืองอย่างเงียบเงียบเลย
วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามทุกคนได้ทำตามพระบัญชาเย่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 วันที่สี่ของวันที่ห้าจนวันที่หกแล้วพอวันที่เจ็ด
องค์พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าจงออกเดินขบวนวนรอบเมืองเยริโค7 วันในระหว่าง6 วันแรกนั้นทุกๆคนเดินวนรอบเมืองอย่างเงียบเงียบเลยในวันที่7นั้นจงโห่ร้องเสียงดังตามเสียงเป่าแตร
เดินเดินวนรอบกำแพงเมืองเยรีโคเดินวนไปวนไปตามพระบัญชาของพระเจ้าวนรอบที่เจ็ดเดินวนในวันที่เจ็ดให้เราเปล่งเสียงโห่ร้องพร้อมๆกัน
กำแพงเมืองเยริโคล้มลงแล้
วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามทุกคนได้ทำตามพระบัญชาเย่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 วันที่สี่ของวันที่ห้าจนวันที่หกแล้วพอวันที่เจ็ด
ว
เป็นตามที่พระเจ้าสัญญาไว้กับเราประชากรที่สัตย์ซื่อของพระองค์กำแพงเมืองเยรีโคที่ยิ่งใหญ่โครมครามโครมครามพังทลายลงแล้ว